จากวันนี้คงไกลแสนไกล ขาดฉันเธอก็มีเขา แต่ฉันคงไม่เหลือใคร ทุกวันเวลาที่ผ่าน ไม่รู้จะทนจะอยู่เพื่อใคร ดึง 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 แอง แดง แดง ใครที่ผ่านเข้ามา กี่คนที่มาทักทาย ถามถามและห่วงว่าฉันจะทนอย่างไรไหว อย่างไรไหว ก็ยังไม่รู้ ไม่มีเธอจะทำอะไรต่อไป เมื่อเธอทำไม่เข้าใจ ว่าอะไรที่ใจเธอต้องการ ขาดฉันเธอก็ไม่เหงา ขาดเขาเธอก็เสียใจ สองทางที่เราต่างอยู่ จากวันนี้คงไกลแสนไกล ขาดฉัน